รอบนี้แก้มือกันหน่อยครับ หลังจากที่ผมไปตกปลาที่บ้านเพื่อนอ่ะที่ดำเนินเป็นปลาน้ำจืดก็คือได้ตัวเดียวเองแล้วก็เงียบเหงา วันนี้ผมก็เลยชวนมันมาตกปลาน้ำเค็มมั่งหมายทะเลชะอำเหมือนเดิมครับผม คือตั้งใจมาตกปลาใหญ่นะ พวกปลาสากกระพงกุเลาอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาเรียกว่าน้ำมันกำลังลงนะมันไม่มีตัวนะทุกคน และช่วงเนี้ยหน้าแมงกะพรุนนะแมงกะพรุนเข้ามากแมงกะพรุนลอดช่องเยอะชาวประมงเขาก็มาตักกันเต็มเลยนะเนี่ยเยอะมากทุกคนคือมองไปตรงไหนก็มีอ่ะในเมื่อไม่มีปลาใหญ่ผมสายปลาสวยงามอีกแล้วผมงัดไอ้ทองมาครับปลานกขุนทองไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะสวยงามแบบน่าไปลงตู้มากแล้วเพื่อนผมก็ตกได้สลิดหินมาตัวหนึ่งนะแล้วก็สักพักหนึ่งผมงัดได้อีกแล้วครับผมนกขุนทองเหมือนเดิมครับเป็นปลานกขุนทองอีกแล้วครับโอ้โหผมบอกเลยตกปลาน้ำเค็มเนี่ยชิลกว่าตกปลาน้ำจืดนะหรือผมไม่มีความรู้ก็ไม่รู้นี่ไงซัดมาอีกแล้วครับผมก็จัดสลิดหินมาตัวไซส์นี้ก็พอได้นะครับพอได้หม่ำนะ ยังงัดได้อีกเรื่อยๆครับผมมาอีกแล้วตัวนี้แหละตะกับเจ็ดแถบโอ้โหไม่ไหวตัวนี้ดุมาก เบื่อเลยดุจัดเลย แล้วก็ได้ปลาขี้ตังหรือปลาตะกับมาอีกตัวครับผม นี่ครับได้อีกแล้วก็คือเป็นปลานกขุนทองอีกแล้วนะไอ้ไม้เพื่อนผมตอนนี้กระจิตกระใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับอยากจะตกปลาใหญ่ใจจะขาดแต่ว่าต้องรอหน้าน้ำเช้าครับพวกปลาใหญ่น่าจะเข้านะทุกคนก็ตกปลาแบบนี้กันไปก่อนนะปลาเล็ก ๆ แบบชิวๆไปไอ้ตัวนี้ดุมากปล่อยไม่ไหวครับเอากลับบ้านไม่ได้ดุเกินตกเพลินจนเย็นเลยครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันนะเพื่อนไหมน้ำเช้าเดี๋ยวเรามาล่าปลาใหญ่กันนะ วันนี้ปลาเล็กไปก่อน